วันนี้เป็นเกียรติเหลือเกินนะครับที่หม่อมถนัดแดกนะครับมาเยี่ยมครัวคุณหอยกันที่นี่
ผมสวัสดี
สวัสดีคุณหม่อมถนัดแดกครับผม
สบายดีนะฮะทำไมละแดก
ครับ
ทำไมฮะทำไมพูดหยาบคายแดกออกมานี่ทำไมต้องพูดขนาดนี้
ทำไมฮะ
ทำไมเขาไม่พูดกัน
เอาช่างครับ
ครับผมอย่างนี้ครับ
ดีมากๆครับอันนี้
จบครับผม
กูทำของอร่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะกินก็กินไม่กินก็ไม่เป็นไร
ครับ
เคยทำแล้วแดกไม่ได้ไหม
เคยก็เทหมาแดกหมาก็ไม่แดก
หมาไม่แดกด้วยเคยทำอะไรหมาไม่แดก
จริงเหรอ เฮ้ย หาย
กระดูก
อ้าวจบแล้วหมาไม่แดกกระดูกด้วย
เอาไม่ กระดูกนี่ถ้าทำอร่อยหมาแทะทั้งวัน
หมาห้ามกินกระดูก
เอ้ยทำไมอ่ะ
อ้าวมันไม่มีกฎที่มันจะย่อยสลายได้ในกระเพาะมันนะห้ามให้กระดูกมันนะครับ
เอ้านี่ได้ความรู้ด้วยดูสินอกจากจะทำอาหารที่อร่อยแดกแล้วเนี่ยนะครับผมยังสามารถให้ความรู้เกี่ยวกับสุนัขด้วย
วันนี้เราพูดคำว่าแดกได้แบบว่าเต็มปากเต็มคำผมชอบอ่ะ
มันเต็มๆเพราะว่าจริงๆแล้วมันชื่อของเขา
นี่ฮะผมชอบสโลแกนเขามากเลยนะครับ
ครับผม
ยอมพุงแตกดีกว่าแดกไม่เป็นทำไมอ่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยดูจากไซส์เสื้อผมว่าสโลแกนคุณยาวกว่านี้ก็ได้ <laughs> วันนี้มีกุ้งมาจะทำอะไรกุ้
คุณทำอะไรให้ผมกิน
กุ้งอะไรไม่รักหอย
งอะไรไม่รักหอยกุ้งอะไรครับ กุ้งลัคนา ใช่แล้ว กุ้งอะไรไม่รักหอย
แอบได้ยินกูรู้เลยเมื่อกี้แอบได้ยินใช่ไหมเอ
กุ้ง
้ย
อันนี้เอามาทำอะไรครับเนี่ย
ลัคนา
ผมไม่รู้อ่ะทางทีมงานก็บอกว่าให้เตรียมไอ้นี้ให้คุณอ่ะแล้วคุณจะมาทำอะไรให้ผมกิน
อันนี้ถนัดแดกนะครับไม่ได้ถนัดทำนะครับ
ครับผม
โอ้ใช่
เอานะ
เชิญกูมาแดกนะครับไม่ได้เชิญกูมาทำเลยนะครับพี่
ไม่เอาผมจะให้คุณทำให้ผมกิน
ขอให้ผมทำ
คุณถ้าคุณทำให้ผมแล้วผมกินแล้วอร่อยปุ๊บผมจะให้คุณกินเมนูที่ผมกับหอยทำ
อันนี้มันไม่ต้องอะไรมากแค่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็พอกุ้งจริงๆเนี่ยถ้าอร่อยอยู่แล้วนี่กุ้งแม่น้ำหรือเปล่า
ใช่
ใช่เหรอ
น่าจะกุ้งแม่น้ำคุณดูยังไงว่าเป็นกุ้งแม่น้ำ
อ้าวก็ต้องนี่กุ้งรู้ไหมกุ้งตัวผู้ตัวเมีย
ไม่รู้ครับ
ตัวเมีย
ไหนอ่ะ
นี่ไงจริงๆช่วงนี้ฮะมันจะเป็นกุ้งที่มันจะอุ้มไข่ มันจะมีอุ้มเนี่ยมันจะ
โอ้ยไม่เอาอย่าพูดอุ้มสิไม่เอาอย่าพูดอุ้มเดี๋ยวอันตรายนะอุ้มไม่ได้เลย
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกตรงนี้เลยเดี๋ยวออกตรงนี้เลย ตัวนี้ตัวเมียเหรอ
พี่รักเขาแล้วพี่ไม่บอกเขาว่า
เนี่ยผมก็บอกไปตั้งนานแล้ว
บอกเขาแล้ว บอกเขาแล้ว
แล้วก็ทีเล่นทีจริงไป
เขาไม่เอาดิ
พอไปปุ๊บก็ร้องไห้โธ
นี่นี่คือตัวผู้เห็นไหม
่
ตัวผู้ทำไม
ความต่างกัน นี่ตัวที่มันเป็นตัวเมีย
ที่เก็บไข่
มันจะมีที่อุ้มไข่
ตัวเมียจะมีไข่
อัน
อัน
ตัวผู้ไม่มี
นี้คือตัวผู้
นี้ไม่มี
ไข่
ตัวไหนอร่อยกว่ากันผู้หรือเมีย
ชอบมันหรือชอบเนื้อ
ชอบมึงอ่ะ
ชอบผมชอบเนื้อเด้ง
ถ้าเนื้อต้องกินตัวผู้
ไม่เล่นกับกูด้วย
ๆอ๋อถ้าเนื้อกินตัวผู้
เล่นไม่ถูกกันเลยมุกอะไรของพี่ไม่รู้
ก็ไม่รู้ อย่าเรียกว่ามุกเลยเรียกว่าขลุ่ย
แต่ถ้าชอบมันที่เอามาราดข้าว
มัน ก็ต้องใช้ตัวเมีย
มีกรรไกรป่ะกรรไกร
ฮะ
เอากรรไกรมาตัดเลยกรรไกรมีอยู่แล้วกรรไกรนี่ไงระวังโดนเป็นบาดทะยักนะกรรไกร
นี่ ปะ ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
อย่าเลย
อย่าดีกว่านะ เออคุณทำเป็นป่ะถามจริงคุณเป็นหม่อมถนัดแดกนี่คุณให้คนอื่นเขาทำอย่างเดียวป่ะหรือคุณทำเป็น
ปกติอ่ะผมก็ทำด้วย
เอ
แล้วก็
อ เออ
กินด้วยส่วนใหญ่จะแดกครับพี่
เออ
จริงๆแล้วเขาอย่างนี้ใช่ไหมหั่นจากหัวไปป่ะ
ใช่ครับใช่
ทำให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยว มุดผมลองอย่างนี้ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เดี๋ยวมันมีผ่าสองวิธี
เออผ่าพิธีแรกคือ
ผ่าจากข้างหลัง
เออ
ข้างหลังเนี่ยก็ผ่าออกเลยแยกสองซีก
เออ เออ
กับผ่าท้องออกมาก็แบะออก
เออ
ผมต้องการแบะออกก่อนแบะออก
แบะออก
แบะออก
ผ่าไง
ผ่าท้อง ใช่ไหม
ครับ
เออ
ก็ตัดนี่ออกไอ้พวก
ไอ้พวกไม่จำเป็น
ขยะมูลฝอยเนี่ย
ขยะมูลฝอยเพราะเราไม่ได้กินนะครับไอ้ขากุ้งนะครับแล้วไอ้นี่ก็ดูก็รู้นะครับว่าสากมากนะฮะ
เออ เออ ทำไมฮะ
ไม่ใส่รองเท้านะฮะสากมาก
คุณทำเป็นคุณอย่ามาฟอร์มที่ร้านมีไหมเมนูนี้
มีสิ
มีดิ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่าของผมป่ะ
โอ้ย
โอ้ยของเขา มันเท่าแขนน่ะเท่าที่เห็นน่ะ
คุณยังไม่พูดกับผมอ่ะ
ก็ผมทำอาหารอยู่อ่ะ
เออ
ถามอะไรนักหนาวะเนี่ย
กลัว dead air ไงไอ้นี่กลัว dead air
กดเห็นแอร์
ดู
นี่
เห็นไหม
อ๋อผ่าออก
นี่คือหัวกุ้ง
หัวกุ้งตัวเมีย
นี่หัวกุ้งตัวเมีย
เดี๋ยวผ่าตัวผู้ให้ดูเอาเปิดไฟยังเปิดไฟยัง
อ่ะ
เปิดแล้วฮะเปิดแล้ว
อันนี้ย่างธรรมดามันย่างเตาไฟ
เนี่ยนะ
นี่มีไฟขึ้นมาเนี่ย
มีเนี่ยร้อนแล้วเนี่ยควันขึ้นแล้วเนี่ย
อ๋อร้อนแล้วนะ
เอาหน้านาบดูได้พี่
น่า
อ่ะเห็นไหม
โอ้ย
ว่าตัวผู้เนี่ย
นี่ตัวผู้ตัวเมียไม่เหมือนกันจริงๆด้วยว่าเฮ้ยเข้ามาใกล้ๆเลย
อืม
นี่ดูพอดูมัน สีก็คนละสี
คนละสีเลย
เนื้อจะเยอะกว่า
มันจะได้แบบ จะได้สวย
ทำซะอีกสองตัวได้ไหม
ก็ทำเองดีครับ
อ้าว
ให้ผมทำทำไมอ่ะ
คุณคุยกันไปเดี๋ยวผมทำให้เพราะผมอยากเรียนผมอยากรู้วิธี
เดี๋ยว
นี่มันไปทำ
การ
ผมสอน
กับข้าวมันบอกให้ไปทำเองดู
เขาเป็นใคร
เอ
ไอ้นี่ต้องหั่นออกไปก่อน
อ
เฮ้ยพี่เอากรรไกรเดี๋ยวผมเสียวมือพี่แม่งไม่เหลือว่ะ
นะ อ๋อ เพราะมันโดน
ตัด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 หนวด
ตัดหนวดอย่างนี้เลยนะ
ตัดไปเลยพี่ไม่ตัดช่วงนี้นะครับนี่มันแหลมๆใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
จะได้เอาไปทำให้เมียกิน
เฮ้ย
เมียชอบกินกุ้งไหม
เมียชอบกินกุ้ง
กุ้งลัคนาเหรอ
ใช่เมียอยากกินกุ้งลัคนาตอนแรกพอเมียได้ข่าวเมียโคตรดีใจเลยอ่ะจริงเหรอเฮ้ยตกลง
วิลลี่กูจะตีเป็นปากฉลามแล้วแทงเขาได้ไหมเนี่ย
หัวจากหัวไปพี่ตัดค่อยๆตัด
อันนี้เราออกให้หมดใช่ไหม
ทำยังไงนะยังไงนะ
เอาให้หมดเอาให้หมด
ยังไงนะน่ารักดิยังไงนะอะไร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 
อายุเท่าไหร่แล้วพี่
เรื่องกูเมนูอะไรที่คุณว่าคิดที่เคยทำมาแปลกสุด
กะเพราจิ้งจก
ใครกิน
เจสซี่วาด
เจสซี่หวาดกินจิ้งจกทำไมมันอยากกินเหรอ
เปล่าผมปิดตามันเป็นในรายการผมปอบถนัดแดก
เฮ้ยหอยอยากไปมันพูดกับผมมาตั้งนานแล้วบอกโหโคตรอยากไปเลยอะรายการเนี้ย
ผมจะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ
เอาตัวนี้ใหญ่หัวใหญ่ คุณทำอะไรคุณมาเฮ้ออะไร
ผมก็พยายามจะหาไอ้กุ้งที่มันหัวใหญ่แล้วหอย
ล้างก่อนล้างก่อนพี่ล้างก่อน
เอาไปล้างเอาขี้มันออกให้หมดสีดำๆนะหอยนะ
ไอ้นี่มันขี้มันเปล่าเหลืองๆเนี่ย
ไม่ใช่นั้นมันอย่าให้มันหายหมดนะ
ไม่ใช่ที่น้ำมัน อ้าวชิบหมดแล้วไม่เหลือแล้วพี่เอามาดูเลยมาดูเลย หมดแล้วล้างมันออกไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
กูไม่รู้ว่ามึงบอกเอาขี้
โอ้มันแตกหมดเลยหอยอ่ะ
กูก็เอาไปล้างหมดเลยให้ผมโขกนะ
โอ้ย ไปยืนเฉยไป
ไม่กูถามทำไมอ่ะโอ้ยทำไมมันต่างจากผมตรงไหนวะคุณตำอ่ะ
โอ้ เขาโขกแบบมีแรงอ่ะ
อ่ะมา อ่ะคนดูดูเอาเองแล้วกัน
มันต่างกันตรงไหนอ่ะคุณดูเด็ ต่าง
ต่างไหม
ไม่เห็นต่างเลย
ไม่รู้สึกนะ
ไม่รู้สึก
เดี๋ยวรอดูคอมเมนต์
พลิกไหมต้องพลิกไหม
แล้วแต่ ต้องไม่ต้องเอาไว้ก่อน
ต้อง ไม่ต้องพลิกไหม ต้องพลิกหรือเปล่าคุณทำน้ำจิ้มไม่พลิกได้ไงคุณก็ต้องพลิกอีก
ครับ พอใกล้สุกอ่ะพี่ก็รินน้ำออกมันจะมีน้ำในตัวเนื้อกับตัวมันออกมาเป็นน้ำใสๆค่อยๆรินออกค่อยๆรินออก
เอามันกินไม่ได้เหรอ
จริงๆจริงๆจะไปกินทำไมล่ะมันยังไม่สุกจริงๆต้องมีฝาปิดหน่อยเพราะมันเป็นการอบ
อ๋อ
อ๋อเออ
อ๋อ
เป็น
หาฝา
แบบสโมกลมควันน่ะ
นี่ ป่ามาครับ
ได้ใช้ได้ครับใช้ได้เหมือนกัน
นะ
นี
เฮ้ย่ จริงปะวะเนี่ย
พอปิดไปปุ๊บจริงๆแล้วมันก็จะสุกเลย
เฮ้ย
ยังรอ
นี่เอาแขกมานี่ให้เขาโขกแบบนี้
ร้อน ก็เขาบอกว่าผมโขกไม่ได้
นี่เขาโขกแบบเขาไม่ยั้งเลยนะเนี่ย
ไม่ชิบหายหมดแล้วมั้งเนี่ยเปิดดูก่อน นี่ฮะเห็นไหมเป็นน้ำออกมาแล้วเห็นไหม
เออ
เอาแล้วลินยังไง
เออเออ
ลินออกลินออก
ลิ้นออก
ลินไปไว้ไหนอะ
มีที่คีบไหมที่คีบ
ที่คีบไม่มีฮะ
ไม่มีก็มือแล้วครับ
มี
สุดท้ายจริงๆเนี่ยต้องห้ามให้สุกบนเตา
แล้วไปสุกที่ไหน
สุกแค่80 70 ถึง 80% พอ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะไปสุกบนจานต่อครับกุ้งมันจะระอุเนื้อมันจะระอุระอุระอุ
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย คุณมั่วป่ะเนี่ย
โอ้ไม่นี่เขาแชร์กันแล้วเนี่ยจริงๆ
อ่ะเอางี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูระหว่างสุกบนเตากับสุกในจานความต่างของเนื้อจะเป็นยังไง
อ่า เออ
งั้นดีกว่า
ไอเนี่ยสุกแล้วล่ะใกล้แล้ว
อ่า
ไอตัวเนี้ยมันไม่ยอมอ่ะนะ
ตีมันมาหน่อย
ตีมันเพื่อ
ก็ให้มันสุกทั่วนะฮะ
อ๋อนี่คือวิธีการเหรอคือผมตอนแรกผมนึกว่าห้ามโดนมัน
โดนได้ครับแต่ว่า
โดนได้ตี
ตีให้มันเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะอยู่ข้างก้นเราก็ขึ้นมาให้มันสุก
ใส่ฝาปิดอีกสักนิดเดียวเท่านั้นอ่ะผมว่าอยู่เลย
นี่อะไรครับ
แต่จริงๆอันเนี้ยได้แล้วนะตัวเนี้ย
อันเนี้ย
อันนี้
เนี่ยกลิ่นจริงๆกลิ่นมันต้องหอมกว่านี้ละ
อ่ะ
เนี่ยเอาเดี๋ยวมันจะระอุต่ออ่ะพี่ทิ้งไว้สักประมาณ2 นาทีแล้วค่อยแดกเลย
นี่เหรอ
อันนี้เดี๋ยวจะให้สุกบนเตาจะได้เปรียบเทียบรู้ว่า
เออ
ถ้ามันสุก บนเตาเนี่ย
เออ
กับสุกบนจานเนี่ย
อืม
ความจุยซี่เนี่ยอะไรมันจะอร่อยกว่ากัน
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
มันก็เหมือนเนื้อสเต็กอ่ะ
ครับ
อันนี้มันก็เหมือนดันอ่ะ
ถ้าสุกตรงนี้ก็คือดันไปเลยจริงๆแล้วเราอยากให้มันไม่สุกมาก
ดัน เรายังอยากที่จะกินเขาเรียกอะไรความหวานของเนื้อมันอยู่
ครับ
น้ำมันยังมีอยู่บ้าง
ครับ
เออ
เพราะถ้าสุกมากน้ำก็ระเหยหมด
มันก็แห้งเด้ง
แห้งไป
ถ้างั้นเดี๋ยวชิมเลย
เด้ง
ลองมันก่อน
มันหมายถึง
ผมอยากให้ลองมันก่อนมันที่หัวกุ้งเนี่ย
คุณเอาช้อนเดี๋ยวช้อนเล็กๆเนี่ยมา
นี่ดีกว่านี่หน่อย
คุณไม่ต้องกินนะคุณกินบ่อยแล้ว
อ้าวเชิญกูมาทำไมวะเนี่ย
ไม่ผม
มาก็ไม่ให้แดก
<laughs> คุณแดกเยอะแล้ว โหนี่ เหมือนที่ร้านที่ผมไปกินเลย
โดนมากเลยอ่ะ โดนมากแล้วก็
ก็พอได้อะ
อร่อยอร่อยอร่อยจริงยอมรับไปเถอะแม่งอร่อยจริง
ไม่เอาเดี๋ยวเขาเหลิงเขาใจป่ะ
ของ
ยั่วกูทำไมวะเนี่ย
แม่ง
เขาบอกว่าอร่อยเดี๋ยวแม่งเหลิง
โคตรอร่อยเลย อยากกินมันป่ะ
พี่ใช้ซ่อมพี่ใช้ซ่อมพี่ไอ้เนื้อพี่ใช้ซ่อมเลยครับ
นี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะควันกลุ่นเลยฮะ
โทษนะพี่
นี่คือหอยแกะเองอันนี้
โอ้โหเหี้ยทำไมมันสวยจังวะ
ไอ้นี่แกะให้
หม่อมถนัดแดกเขาแกะมาเป็นตัวเลยอะ
ต้องเต็มคำ
โคตรโดนอ่ะ
เดี๋ยวเรามาเทียบกัน
เอาสองตัวนั้นมา
อันนั้นมันก็จะเนื้อแข็งหน่อย
เฮ้ยมัน
มันใช้ได้แต่ว่ามันต่างที่เนื้อครับ
เดี๋ยวดูที่เนื้อ
เนื้อมันจะกระด้างกว่า
คุณกินเลย
เขาสอนผมแล้ว
แกะแบบเขานะเออเขาแกะไงวะ
เขาบอกว่าเขาเลาะตรงหางออกมาก่อนเนี่ย
เอาเลาะตรงหางมาก่อน
แม่งเป็นผมแล้วผมยัดแม่งเข้าปากเลยเนี่ย
<laughs> จริงป่ะ
อ้าว
เฮ้ย โอ้ยอันนี้คือสุกบนเตา
ใช่ ลองดูแดกดูครับ
นี่คือสุกบนเตา
เห็นแล้วอยากกินนะดิ
ไม่อ่ะไม่อร่อย
<laughs> ไม่อร่อยฮะ
ไม่สุกบนเตามันแข็งไปสำหรับผมอ่ะกระด้าง
อืม อืม มันเหนียวกว่า แต่ก็อร่อยนะแบบเหนียวกว่า
โอ้โห เต็มคำอ่ะ ไม่ร้อนนะฮะ
ร้อนมากร้อนมากร้อนมาก
คนบ้าเลยไม่ร้อนควันขลุ้งขนาดนี้
โอ้โห
ไม่ตะกะตะกามฮะไม่ใช่ตลกฮะผมเป็นตะกะกัน
เออ
บนจานอร่อยกว่าเยอะอันนี้แห้งๆเหมือนเขาแตะ
อืม อ่า
เสีย
เสียของเสียของ
มาแล้ว มาแล้ว
ดังนั้นเวลาเราย่างกุ้ง อย่าให้มันสุกพอมันใกล้จะสุกยกออกให้มันมาสุกที่จานสัก2 นาที
อ่า ประมาณ 80%แล้วมัน
เห็นมันยังมีวุ้นๆอยู่
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ใสๆอยู่แล้วเดี๋ยวมันมาสุกที่จานแล้วจะนิ่มเลยทันทีไอ้เทคนิคแชร์นะวันนี้เขาแชร์มาให้แล้วนะ
หั่นตะไคร้ ปั่นตะไคร้ปาตะไคร้
Subscribe ใช่ อย่าลืมติดตาม
Saranair Channel นะฮะกด subscribe ได้เลยนะฮะอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ครับ แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ครับ